การเตรียมพิจารณาเรื่องของแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ฉบับปรับปรุงแก้ไข 2024 นะที่ก็มีการระบุถึงการเพิ่มสัดส่วนกำลังการผลิตจากพลังงานทดแทน โดยเฉพาะตัวของโซล่า
อือฮึ
นะครับให้มีมากขึ้น
ครับ
ซึ่งแน่นอนด้วย นี่เป็นแผนฉบับปรับปรุง
ครับ
เมื่อมีการเพิ่มสัดส่วนในส่วนไหนก็ต้องมีการลดสัดส่วน
อือฮึ
ในส่วนอื่นๆลง
อืม
แต่ทั้งนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุ
อือฮึ
นะฮะอย่างชัดเจนว่าจะไปลดสัดส่วนตรงไหน
อา
นะแต่ก็มีการตั้งเป้าว่าถ้าจะเพิ่ม renewable มันก็ต้องไปลด conventional นั่นแหละ
อา
ซึ่ง conventional ในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังเหลือโรงถ่านหิน
อือฮึ
โรงก๊าซ
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยโรงก๊าซก็ต้องสลับมาใช้น้ำมัน
อา
นะฮะเพราะอย่างช่วงที่ผ่านมา
อือฮึ
ราคาก๊าซธรรมชาติ ในตลาดโลกตัว LNG spot เนี่ยมันขยับขึ้นสูงกว่าราคาน้ำมัน
อาๆๆครับ
นะฮะ นั่นก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นั้นพอพูดถึงว่าต้องมีการลดกำลังการผลิตพวก conventional ลงเนี่ย
อือฮึ
บรรดาหุ้นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
อา
นะฮะก็ได้รับแรงกดดัน
ครับ
จากความกังวลว่าจะมีข้อจำกัดในแง่ของการขยายกำลังการผลิตในอนาคตหรือไม่
อืม
หรือบางส่วน
ครับ
ก็คาดการณ์ไปถึงว่าจะมีการยกเลิกสัญญา
อืม
นะฮะทั้งที่จริงแล้วสัญญาเนี่ยมันก็คือสัญญานะ
อา
เซ็นไปแล้วเนี่ยจะไปดำเนินการแก้ไขอะไรอย่างไรมันก็คงต้องฟ้องร้องกัน
ครับ ครับ
นะฮะแต่นี้ถามว่าในแง่ของข้อจำกัดด้านการขยายกำลังการผลิตในอนาคตหากว่าต้องมีการลดสัดส่วน
อือฮึ
ตัวของพลังงานแบบดั้งเดิมลงไปเนี่ย
ครับ
นะฮะผมก็ดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่ ผู้ประกอบการหลายรายนะ
ครับ
เขาก็วางแผนรับมือกับเรื่องนี้ไว้นานแล้วด้วยการขยายกำลังการผลิตไปยังต่างประเทศมากขึ้น
อืม อืม
นะฮะต้องบอกว่าหุ้นที่เข้าข่ายนะตามกระแสความวิตกกังวลตรงนี้เลยเนี่ยหลักๆหนีไม่พ้น GULF Energy Development
ครับ
EGCO Group
อือฮึ
BGRIM Power
อา
ราช Group
ครับ
นะฮะเพราะเหล่านี้เนี่ยก็มีสัดส่วนการผลิตจากพลังงานแบบดั้งเดิมที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะแต่ทีนี้มีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะในแง่ของตัว PDP 2024 ที่มีรายละเอียดออกมาเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ก็ทำให้สถานการณ์มันพลิกผันฮะ
ครับ อา
จากลบมาเป็นบวก
ครับ
สำหรับบรรดาหุ้นโรงไฟฟ้าเอาความแตกต่าง
อืม
ที่มันเปลี่ยนแปลงไปสักนิดหนึ่งตรงนี้เกิดจากอะไร
ครับก็แน่นอนนะครับมันมีความชัดเจนอย่างที่คุณวาพูดถึงนะครับในแง่ของแผน PDP นะฮะล่าสุดนะฮะอย่างคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐนะครับปลัดกระทรวงพลังงานนะครับก็มีการเปิดเผยแล้วครับว่าจากความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับร่างแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศฉบับใหม่หรือว่า PDP 2024 นะครับที่จะลดความสำคัญของโรงไฟฟ้าที่เป็นฟอสซิลลงนั้นความจริงแล้วกระทรวงพลังงานต้องการเน้นให้เกิดทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าที่จะสามารถรักษา ระดับราคาค่าไฟให้เหมาะสมและมีเสถียรภาพในระยะยาวซึ่งไม่ได้ส่งผลให้การลงทุนในภาคไฟฟ้าลดลงเนื่องจากว่ามีการเพิ่มสัดส่วนการก่อสร้างระบบผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่มีมูลค่าสูงกว่าการลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิลเท่านั้นเอง อันนี้เป็นคำชี้แจงเบื้องต้นจากทางปลัดกระทรวงพลังงานว่าโอเคละไม่ได้ลดความเขาเรียกไม่ได้ลดความสำคัญลงแต่ว่าเพิ่มทางเลือกใหม่นะฮะสำหรับในแง่ของไฟที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือเรื่องของ renewable ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันตัวแผน PDP 2024 เนี่ยนะฮะก็จะยังมีการลงทุนในภาคไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง อีกมากกว่า 1 ล้านล้านบาทนะครับโดยจะมาจากทั้งโรงไฟฟ้าที่มีข้อผูกพันก็คือสัญญาไว้แล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีที่จะเปิดรับเพิ่มตามแผน ในช่วงก่อนปี 2573 นะครับคิดเป็นมูลค่าเนี่ยมากกว่า 650,000 ล้านบาท ก็จะแบ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,300 เมกะวัตต์มูลค่าราว 525,000 ล้านบาทและการลงทุนโรงไฟฟ้าฟอสซิลอีกประมาณ 5,300 เมกะวัตต์มูลค่าลงทุน 125,000 ล้านบาทและก็นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของ smart grid ที่จะมารองรับการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวด้วยนะครับโดยคิดเป็นเงินลงทุนตลอดทั้งแผนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 ล้านบาทด้วยกัน
ครับ
นะไอ้ที่ประมูลจำได้ไหม 5,000 เมกที่เพิ่งผ่านมา
อ่า
ก็คือประมูลเสร็จแล้วแล้วก็ทยอยเซ็นสัญญาแล้วนะ
อ่าใช่
โดยเฉพาะโซล่าพ่วงแบตกับโซล่า
ใช่ใช่แล้วก็
นี่ทยอยเซ็นแล้ว
ทยอยเสร็จละ
เหลือก้อนใหญ่ก็คือลม
เหลือลม
เนื่องจากว่ามันมีคดีความที่เอกชนเขาไปฟ้องร้องเนี่ย
อือฮึ
นะฮะก็ยังฟ้องไป3คดี
ครับ
ก็ พ้นไปละ2คดีเหลือคดีสุดท้าย
อ่า เดี๋ยวคดีสุดท้ายนะฮะถ้าคดีสุดท้ายถ้าพ้นไปอันนี้ก็ ประมาณ 1,500 กว่าเมกนะที่ค้างอยู่สำหรับพลังงานลมที่ประมูลไปครั้งที่แล้วที่ยังไม่ได้เซ็น
ก็คือจะสามารถเดินหน้าเซ็นสัญญาได้เลย
ใช่สามารถเซ็นได้เลยครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วในบรรดาผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะฮะ เจ้าที่หลายคนกังวลว่าเอ๊ะจะกระทบกับการขยายกำลังการผลิตในอนาคตหรือเปล่า
อืม
คือถ้าไล่เรียงดูในส่วนของโซล่ากับโซล่าพ่วงแบต
อือฮึ
นั่นเขาก็ได้ไปหลายโครงการนะ
ครับอืม
แล้วเดี๋ยวมาดูลมว่าจะได้ไปอีกกี่โครงการ
อ่า
ฉะนั้นแนวทางก็คือ 1 หันไปขยายกำลังการผลิตในต่างประเทศ
ครับ
2 ก็เพิ่มสัดส่วนการผลิตจาก renewable ขึ้นมานะฮะซึ่งหลายบริษัทก็ดำเนินการไปแล้ว
อืม ใช่
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าช่วงที่มันคุกรุ่น
อือฮึ
ช่วงที่ฝุ่นตลบกันอยู่เนี่ยเราก็ตั้งเป็นประเด็นว่าเอ๊ะแบบนี้มันเข้าข่ายแพนิคเกินจำเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมฮะแล้วราคาหุ้นที่ร่วงลงมาเนี่ยอย่าง
อืม ครับ
EGCO นี่ลงไปต่ำ100เลยนะพี่สุประชัย
อาใช่ครับก็เป็น
นี่เพิ่งจะถีบตัวกลับขึ้นมาได้นะ
อาใช่
GULF นี่ก็ลงไปต่ำ
ๆครับอือฮึ
40รอบนี้ลงไป37กว่าเลยด้วยซ้ำ
อืมใช
นะฮะมัน panic กันเกินไปหรือเปล่า
่ๆครับ
BGRIM
อา
นะฮะรอบนี้ลงไปต่ำ20
ใช่อา
แล้วก็ถีบตัวกลับขึ้นมา
ตามยี่ เออนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับกรณีของอีกคู่หนึ่งก็คือ GPSC อันนี้ก็ลงไปลึกเหมือนกันนะสำหรับ GPSC เนี่ยก็ลงไปตอนแรกก็ต่ำ40เหมือนกันนะแล้วก็กลับมาได้นะครับนะฮะ
ก็ดูแล้วตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสของการลงทุนแล้วก็ท่านที่ วิเคราะห์ประเด็นนี้ขาดนะ
อ่าฮะ
ก็น่าจะได้กำไรกันพอสมควร นะจากที่ราคาหุ้นมันปรับลงไปทำโล
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็น BGRIM เป็น GULF EGCO หรือ GPSC ก็ตาม
อือฮึ ครับ
โอเคก็เดี๋ยวรอดูนะฮะความชัดเจนเพราะขณะนี้มันเป็นขั้นตอนของการทำประชาพิจารณ์ใช่ไหม
ใช่คำทำประชาพิจารณ์เนี่ยก็จะไปปรับอีกทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการนำเสนอเข้า
อืม
ที่ประชุมของกพชนะฮะเพื่อพิจารณาอนุมัติและก็ประกาศใช้อย่างเป็นทางการต่อไป
อืม คือมันจะต้องเป็นครม.ก่อน
ต้องครมครมเสร็จก็ไปกพช
อืม
นี่ก็จะพอกพชเสร็จปุ๊บทีนี้ก็จะเริ่มประกาศในราชกิจจาและก็มีผลบังคับใช้ไปนะครับ
โอเคนะฮะก็หากมีความคืบหน้าก็เดี๋ยวคงได้นำมารายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ ครับ